เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้า Ghost Face ลูกรักของผมนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นบ่อยมากๆแล้วก็ตัวนี้แหละที่ผมไปดักฆ่าโซโฮ what the fuck นะฮะจนทำให้ตอนนี้เนี่ยเกิดเป็นปาร์ตี้นรกขึ้นมานะฮะจุดเริ่มต้นก็คือมาจากเจ้า Ghost Face นี่แหละครับผมคือผมเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะครับว่าในปีนี้เนี่ย Ghost Face มันยังเล่นได้อยู่อยู่หรือเปล่านะฮะใน patch ปัจจุบันเนี่ย Ghost Face มันยังเล่นได้ไหมผมก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวอัดคลิปนี้ขึ้นมาดีกว่านะครับสำหรับ add-on ที่ผมเอาไปนะครับอันแรกเนี่ยผมจะเอาเป็นกิจวัตรเหยื่อโดยละเอียดนะครับผมสำหรับ add-on ชิ้นนี้เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เซอร์มองเราอ่ะแบบเปิดเผยเปิดเผยตัวตนของเราอ่ะคือแบบปกติถ้าเกิดเราจะทำให้ Ghost Face ออกจากสถานะ stealth ใช่ไหมมันต้องจ้อง Ghost Face ในระยะเวลาหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา add-on ชิ้นนี้ไปเนี่ยมันทำให้เวลามองต้องเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระยะที่สามารถเปิดเผยตัวตนของ Ghost Face ได้ในขณะผ้าคลุมราตรีกำลังทำงานเนี่ยลดลง สี่ เมตรนั่นเองนะครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยปากกาเคี้ยวปลอกนะครับสำหรับอันนี้ก็คือทำให้ไอ้ผ้าคลุมราตรีเข้าสู่สถานะ stealth อ่ะมันทำให้รีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ผมคิดว่าสองอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับเซต perk ที่ผมจะเอาไปนั่นก็คือนะครับพลังอำมหิตนะฮะสำหรับ perk อันแรกเนี่ยทำให้กระทืบไม้ไวนั่นเองเพราะว่าเป็นฆาตกรเดินดินเนี่ยแน่นอนว่าโดนเปไม้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ผู้คลั่งความกลัวนะครับสำหรับ perk อันนี้จะเป็นของเดโมกอร์กอนนั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าด่านของเดโมกอร์กอนจะถูกเอาออกไปแล้วนะครับผมทำไมถึงเอาออกไปเพราะว่าเดโมกอร์กอนได้หมดลิขสิทธิ์กับทาง Dead by Daylight นะครับแต่ว่าตัวเดโมกอร์กอนยังอยู่นะแค่ด่านเอาออกไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็กระทืบเครื่องแรงนะครับเพลงกล่อมเด็กนั่นเองนะครับเวลาที่เซอร์ปั่นไฟเอาไว้แล้วถ้าเกิดเราได้แขวนเซอร์ใช่ไหมครับมันจะนับถอยหลัง
Okay.
สี่สิบห้า วินาทีนะเราสามารถไปกระทืบเครื่องปั่นไฟได้เครื่องปั่นไฟจะลดความคืบหน้าลงไปทันที ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ perk อันนี้ครับความบาดหมางเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกผมจะมา combo กับ perk นี้นะเพราะว่าถ้าเกิดแบบเซอร์เขาปั่นอยู่ด้วยกันนะครับเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นมันจะถูก mark ด้วยสีเหลืองนะครับผมแล้วเราก็จะแบบรู้ว่าเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นอ่ะปั่นอยู่สองคนแน่นอนเราก็แบบไป combo กับไอ้ดูดของเราพอเราดูดปุ๊บเราอาจจะดูดได้ทีละสองคนเลยนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมว่าเจ้า Ghostface ตัวนี้จะโหดแค่ไหนไปดูกันเลย มาครับผม ด่านนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเป็นคนเอามานะฮะ มา จะต่อกรกับ Survivor ไหวหรือเปล่านะ โอ้โหเอาจริงๆด่านนี้เป็นด่านที่ไม้ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเจอเซอร์ที่เล่นเป็นแล้วก็ผมบอกเลยว่าจุกแน่ๆฮะ หาเซอร์ก่อนเลย โอเคยังไม่เจอครับ เซอร์อยู่ไหนหมด เซอร์อยู่ไหนเซอร์ ฮัลโหล ขอดูหน่อย เอ้ยมีคนเจอผมอ่ามันมีคนอยู่ข้างหลังผมนะเมื่อกี้มันวิ่งมาจ้องผมอยู่ แสดงว่ามันต้องการมันมีความต้องการแน่นอน สวัสดีครับ อันนี้น่าจะเป็นไอตัว เนี่ยมันชื่ออะไรอ่ะผมจำชื่อมันไม่ได้นะ อย่าลืมนะครับว่า Ghostface มันเป็นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงนะครับฆาตกรที่เดินดินกินข้าวแกงเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการเล่นของมันอยู่นะฮะมันก็จะแบบไม่ได้ไล่สุดไล่โหดอะไรขนาดนั้นอ่ะ สวัสดี ฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงคนนี้มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม ตายยากชนสวนกระแสทารานารูโตะคุงหรือเปล่าโอเคกระทืบเลยครับผม เราต้องพยายามแบบหลบไม้ให้เป็นนะฮะถ้าเกิดเราเล่นเป็นฆาตกรเดินดินเนี่ย มามีคนปั่นไหมนะ ไม่มีก็แขวนไปเลยละกัน ทืบไป โอเคครับเราออกล่าต่อครับผม โอเค หายตัว โอ้โห สุดจัดหนึ่งคนหนึ่งเครื่องครับตามคอนเซปต์เกมใช่ไหม เอาเอาเอาเจอครับผมเจอแล้วก็โอ้โห sprint ด้วยเหรอ โอ้ยมี sprint ด้วยเหรอ sprint เหรอ sprint เหรอโอเคครับสวยครับผมเราได้ทั้งคนได้ทั้งหมาแบบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการไล่ล่า เอาชักปลั๊กแม่งไปเลยแล้วกัน อะไรกันครับเนี่ย ทำไมต้องชักปลั๊กกันด้วย ทำไมต้องชักปลั๊กกันด้วยพยายามดักหน้าไว้ก่อนนะ โอ้โหมันออกเกมไปไวเกิน นี่ไงนี่ไง มีคนอยู่แถวนี้แล้วเซ่ โอเคหันหน้าหนีก่อนครับผมเราจะได้ไปแขวนแบบมีความสุขครับ แล้วผมมากระทืบแรงใส่เครื่องนี้นะฮะ โอเค สวยครับผมเหมาะสมครับท่าน เราจะไม่ให้เขาปั่นเสร็จนะฮะ กระทืบเลยเรามีกระทืบแรง ใช้กระทืบแรงให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ เฮ้ย มีคนอยู่เปล่า หุ้ยแถวนี้ปั่นได้เยอะมากเลยอะ แถวนี้คือมันปั่นได้เยอะจริงๆนะ โอเค มันไม่ออกมาเลยฮะ เนียนเนียนกิฟเลยเนียนกิฟเลยผู้ช่วยชีวิตเหรอ ฮันน่ะ โอเคผมวิ่งตามเสียงนะวิ่งตามเสียงเท้าไปไหนแล้วอะเอาเสียงเท้ามันหาย โอเคไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้เขาอยู่กันสามคนอะผมว่าเขาเสียเปรียบผมนะ วิ่งดักหน้าก่อน พยายามวิ่งดักหน้าให้ได้ครับวิ่งดักวิ่งดักลายไปนู่นแล้วไอ้สุดหล่อของเรา โอเค เราเงียบเลยเราไปแบบเงียบๆเลย ผิดทางผิดทางตรงนี้มันเป็นทางตันคนนี้เขาวิ่งไม่มองหลังเลยนะเนี่ยโอ้โห เอาจริงมันก็ยังพอเล่นได้นะ แต่คนแรกผมว่ามันแบบมันมันเหวี่ยงไปหน่อยมันชักปลั๊กไปเลยอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โห ก็ยังปั่นไฟไวเหมือนเดิมครับ Survival ยุคนี้ โอเคคนนี้เขามีสปินนะถ้าจำไม่ผิดกระทืบเครื่องก่อนครับ โอเค ถ้าจำไม่ผิดมีสปิน นี่ไงเอาเจอคนนี้แทน จะไปไล่อีกคนนึงดันมาเจอคนนี้แทนโอเค ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่นะก็ดีเลยแหละ ก็ดีเลยแหละ เปไม้ไปเลยละกัน เปไม้ไปเลยละก็จิ้มไปเลยละกันจิ้มไปเลยละกันโอเคจริงๆผมปล่อยเขาไปช่วยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะเอาไปแขวนก่อนเล่นกับเหยื่อครับ Play with the food โอเค ตอนนี้เขาน่าจะไปช่วยกันแล้วครับ เป้าหมายต่อไปที่ผมต้องเล็งเนี่ยต้องเป็นเนียนะเนียคนที่เขามี sprint น่ะ โอเค เขาเดินเหรอ ผมคิดว่าเขาน่าจะวิ่งมาลายนี้นะ ผมรู้สึกแหลกเบาๆนะฮะเอาจริงๆคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยรอยเท้าครับผมว่าเขาน่าจะวิ่งตัดกลางโอเคเจอแล้ว นี่ไงล่ะ หวัดดี sprint burst ไปเลยละกันดักหน้าครับผมดักหน้าอีกรอบหนึ่ง มีไม้เปล่า โอเค หลอกว่าจะมาทางนี้ หลอกว่าจะไปแน่นอน <laughs> มีค่อยๆเดินมีค่อยๆเดิน เฮ้ยจังหวะนี้ผมว่าอาจจะตีล้มได้นะเนี่ย ถ้าเขาวิ่งมา ฮัลโหล ฮัลโหล รอยเท้ายังไม่เห็นครับ แสดงว่าเอาชัวร์นะเนี่ยเขาเล่นเอาชัวร์นะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ โอเคผมอุ้มเลยแล้วกันนะผม มากระทืบก่อน ไอ้หน้าหล่อมันยังไม่มาช่วยครับ คนที่ชักปลั๊กเป็นคนจีนวะ <laughs> China number one China number one ไต้หวัน number two โอเค ผมดักหน้าทางนี้ก่อนนะ รอยเลือด หวัดเดเราเห็นรอยเลือดของนายนายจะใช้ตายยากหรือเปล่าต้องใช้แล้วนะ ไม่ใช้หรอตายยากอะ่ะแต่เขาน่าจะช่วยนี่ไปแล้วนะช่วยลอรี่ไปแล้วครับฉะนั้นเนี่ยเราอุ้มได้เลยครับผม โอเคเราไปแขวนใกล้ๆกันเลยครับเขาจะได้แบบเหมือนเราจำกัดระยะทางการวิ่งมา เราจะได้รู้นะครับว่าเขาควรจะวิ่งมาทางไหนถ้าเกิดเราแขวนใกล้ๆกันเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยเขาฮิวกันเลยเหรอ โอเค แสดงว่าเขาวิ่งออกทางนี้แน่นอน โอเค ไอคอกแคกไอคอกแคกแล้วไม่ได้ยินเสียงอะสิไม่ได้ยินเสียงหายใจไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงละสิไม่ยินเสียงละสิ เนียหายเจ็บหรอ อาจจะเอ้ยเนีย เอาผมมี Borrowed Time โอ้โหมีโกงความตายด้วยหรอ เกินไป เกินไป โอ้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  ผมเจอคนที่ใช่ว่ะ ผมเจอคนที่ใช่ไอ้มาพร้อมกับคำว่าใช่ ผมเอาคนนี้เลยครับคนนี้มันแสบว่ะ ผมชอบอ่ะ ผมชอบคนแสบๆนี่ไงผมชอบคนนี้ผมจะเอาคนนี้จะเอาให้ได้ ปล่อยเขาช่วยกันไปฮะ ปล่อยเขาช่วยกันไปครับตอนนี้ มันเป็นศึกของเราสองคน มันเป็นศึกของเราสองคนมันเป็นศึกของเราสองคน <laughs> แต่จริงๆผมว่ามันมันเหมาะกับด่านนี้ด้วยนะผมผมก็เลยแบบตัวนี้มันแบบดึงประสิทธิภาพออกมาได้เยอะแต่จริงๆเซอร์มันชักปลั๊กไปคนนึงอ่ะไม่งั้นผมคิดว่าผมน่าจะเล่นลำบากกว่าเดิมนะครับผมจริงๆผมน่าจะเล่นลำบากกว่าเดิมเยอะเลยถ้าเกิดเขาไม่ชักปลั๊กอ่ะ แต่ทำไงได้อ่ะโอ้โหคนมันหัวร้อนเนี่ยห้ามพี่ไอ้น้อง ตอนนี้ผมแทบไม่ได้ดูดเลยนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ ข้างบน ดูดครับผมจะดูดนะ ไม่ได้ดูดเลยฮะเกมเนี้ย สวัสดี สวัสดีเอ้าเต็มเนี่ยดูดเต็มแล้วดูดเต็มแล้วยังไง จะได้ตีหรือเปล่า อันนี้คือจุดอ่อนเลยนะ โอเค นี่ไงดูดไปแต่ไม่ได้ตีก็เท่านั้นแต่เราได้ตีแล้วถือว่าโอเคไม่แย่เลย ผมจำไม่ได้เลยเนี่ยว่าผมแขวนใครไปกี่รอบอะไรยังไงครับไม่สนใจครับแขวนละตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าไอ้หน้าหล่อมันจะมาช่วยอีกไหม ผมว่าคงไม่มาแล้วมั้ง โอเค มาดิครับ ก็มาดิครับ มาช่วยกันหน่อยแล้ว รู้สึกว่าไอ้หน้าหล่อจะไม่มีกัดฟันด้วยนะ เฮ้ยเอาเจอครับผมเจอเจอก็เข้าที่หลังเลยละกันมานี่ไอ้หน้าหล่อโอ้โห Ghostface จานเจลูกรักของผมก็ยังเล่นได้อยู่นะใครบอกว่าตัวมันอ่อนนะครับใครมันเป็นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงครับใครมันพูดผมจะบอกว่าเขาพูดถูกนะครับผม คำว่าฆาตกรตัวนี้เอาจริงๆถ้าเจอคนที่เล่นเป็นคนที่เขามาเป็นปาร์ตี้นะบอกเลยว่าร้องนะฮะ สุดท้ายมันก็เป็นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงครับกินน้ำพริกแม่ประนอมสู้ยากครับผมเจอเปไม้ไปเรื่อยๆนี่ร้องไห้ครับยิ่งเป็นรอบรอบวนแบบเอ้ยไม่ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงหลุมเปิดใกล้ๆเลยฮะผมก็ยังเล่นผมว่ายังรู้สึกว่ามันก็เก่งของมันอยู่นะได้สองขีดเลยดูดิแต้ม สองหมื่นหกพัน นะฮะนี่ครับ perk perk ก็ตามนี้เลยนะฮะโอ้โหดูดิไอคนชักปลั๊กนี่ perk มันเอามาเต็มอยู่นะแต่ว่ามันแบบไม่ไหวไงมันเจอ Ghostface ที่โหดที่สุดในยุคนี้เข้าไปก็รู้เรื่องครับผม